จ๊ะเอ๋ ตื่นแล้วบ่เฮ้ย ตื่นแล้วบ่ เอ้ย สบายดีอิงฟ้า สบายดีตอนเช้า Good morning Good morning ตอนเช้า ตื่นแล้วบ่ลูก หืม เอ้ย บ่ ตื่นแล้วบ่ หืม อารมณ์ดีอยู่บ่ตื่นนอนมานะ หืม หืม เอ้ย Good morning อิงฟ้า บอก เอ้ย Good morning อิงฟ้า กินน้ำดูตื่นนอนใหม่ กินน้ำดู ไอ้ไอ้ไอ้ เอากินบ่ ชิมมึงดู มือเอาอย่าเอามือนั่นก็ลูกละ วิตามินนะกินน้ำตอนเช้านี่ นอนนั่นแหละหมอนรุดแต่หัวนี่ฮะ ฮะ คนน้อยๆนี่ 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 นอนนี่แหละหมอนรุดแต่หัวนะคะ บ่ บ่ลูก เอออีหลานอนนี่แหละ บ่ หมอนรุดเลยนี่ เฮ้ย เฮ้ย ตื่นตอนเช้านี่อารมณ์ดีแท้ ว้าย ตื่นแต่เช้าอารมณ์ดีอยู่บ่ เฮ้ย บ่ อู้โหโหโห เตรียมยันผ้าออก บ่ เตรียมเอาผ้าออกบ่ เอ้ย เอ้ย ต้องเอาออกลอกผ้านะ ต้องเอาออกลอก บ่ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ให้ลูก ทูจ้าไหมทูจ้าไหม ทูจ้าก่อนไหมเออ ตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ตื่นแล้ว มาลูก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตื่นตื่นเลยบ่ อ๋อ อืม เจะเห็ดยังนะ จะสิเอาผ้าออกบ่ บ่ หืม หืม ตอนตุ่มแล้ว ตอนเช้าอยู่ยังหนาวอยู่ บ่หนาวบ่ บ่หนาวบ่ บ่หรอก หืม อีหลาบ่หนาวบ่ บ่ เฮ้ยพูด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  <laughs> เบิ่งหาแม่เบิ่ง เจ้าเฮ็ดหยัง อ้าตะ ยกแข้งยกขาบ่ บ่หรอก อืมส่งคือจอนลูกเดีย บ่ หืม ตุ้มตุ้ม ตุ้ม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  เออเสือกับเขียวนี่บ่ ไว้โอ้ยโอ้โอ้โห เอ้ย เอ้ยผู้ยันผ่าเพิ่น บ่ บ่ เอ้ย คนหน่อยหน่อยคนหน่อยหน่อยตื่นมาตอนเช้าคือหน้าขาวนี่อันนี้วะคือหน้าขาวนี่อันนี้ คนในไหนคนในไหนคนในไหน อารมณ์ดีว่าคนไหนหน่อยนี่ วาย วายเห็ดกุ๊กกูอ่ะนะ วะเห็ดอะไรกุ๊กกูเนี่ย กุ๊กกูกุ๊กเนี่ยเห็ดอะไร เห็ดอะไรเห็ดอะไร อันโตมักขี้อะไร มักให้แม่เห็ดให้ขี้นะเห็ดอะไร กุ๊กกูกุ๊ก อ่ะ กุ๊กกูกุ๊กอะไรลูก สินอนยิ้มไปสิแล้วจักพักหนึ่งกูแล จักพักหนึ่งกูแลสิทาอาบน้ำ เนาะ เฮ้ย อาบบ่เฮ้ยน้ำนะ บ่ พร้อมนะบ่ ฮะ พร้อมนะบ่อาบน้ำ ฮะ ยังบ่พร้อมบ่ บ่ บ่ อีหล่ายังบ่พร้อมบ่ลูก เฮ้ย อ้าตะ อุ้ย อีหยังน่ะ อีหยังน่ะ หืม เอ๊ะอีหยังนะ อึโอ้กุ๊กกูกุ๊กว่านะ บ่ ยกแข้งยกขาบ่ ให้กุ๊กกูกุ๊กบ่ลูกโหโห โหโห เบิ่งแม่นั่นให้ เอา เอายกกุ๊กกูกุ๊ก บ่เนี่ยบ่ให้กุ๊กกูกุ๊กบ่ บ่ได้อีหล่ะก็ขี้นี่บ่ บ่ ของแม่บ่ เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรกุ๊กกูกุ๊ก อืม บ่ อีโหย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  โหย ยกให้ยังกดเอาลูก บ่ เอ้ยคือยกก้นยกก่อน บ่เบิ่งแม่นดึงเสือข้างหลังให้ อึบ เฮ้ย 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 อือ บ่ คือตื่นแต่เช้าแท้มื้อนี้ บ่ ลุกแท้มื้อนี้ บ่ สิไปไสก็คือตื่นแต่เช้าแท้ก็นี่วะ บ่ลูก หึ อีหล่าสิไปไสคือตื่นแต่เช้าแท้ บ่ลูก อะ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  ถ่ายลูก เมื่อคืนนี่ก็จนเลิกเพื่อเพิ่นสินอนพี่น้องเนาะ อย่าค่ำบ่ บ่ อีหล่าอย่าค่ำบ่เมื่อคืนนี่นะ ให้บ่ ค่ำแล้วแล้วก็ให้บ่ บ่ บ่ลูก เฮ้ย เฮ้ยมีตู้บ่มามื้อนี้ บ่โจมาบ่ให้มีตู้มามีตู้บ่ได้เวียกว่ะมาหาอีหล่าว่ะ มีตู้เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวล่ม มีแต่อีหล่าเท่านั้นไปหาแม่ตู้เด้อ ไปหาแม่ตู้ก็คือคือเก่า บ่ เอ้ย ไปบ่ไปหาแม่ตู้ บ่ ไปบ่ เอ้ยไม่ใช่กินไปยกยกเท้าขึ้นมาหาแม่บ่ บ่ เออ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 อ่าตัวโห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  โห เอ้ยเอ้ยเอ้ย ว้าย ว้ ยิ้มให้แม่หน่อย ยิ้มให้แม่หน่อยตอนเช้านะ ยิ้มให้หนูกว่า ยิ้มให้หนูกว่ารอยยิ้มน้อยๆนี่นะ ฮะ อือ อือ เฮ็ดหยังนะ กุ๊กกูกุ๊กกุ๊กกูกุ๊กบ่นี่นะบ่ลูกเฮ็ดสิบ่กุ๊กกูกุ๊กนะกุ๊กกูกุ๊กสิบ่เฮ็ดสิบ่ หืม คนน้อยๆคนน้อยๆฉันไม่นอนตะแคงแล้วก็ท่าเดียวเบิดคืนเท้าแจ้ง บ่ บ่ลูก อาบน้ำปะ อาบน้ำได้ พร้อมนะวะ <laughs> ได้แล้ว โอ้ โอ้ ได้ หนึ่งสองสามตัวน้ำต้วมเลยปะ ไป พร้อมแล้วบ่ เฮ้ย เฮ้ย ให้ลูกอีหลานแน่บางอย่าง แน่บางผาม่าน แน่เมืองผาม่านมาลูก บ่ อีหลานแน่เมืองผาม่านบ่ บ่ เอาละ ฮะ เฮ้ย ปุ้ยพ่ออยู่ห้องพ่ออยู่ห้องพ่ออยู่เฮ้ย เฮ้ยห้องพ่อไป ห้องพ่อไป เฮ้ยเดี๋ยวไป ไปใช่พ่อเลย ใช่พ่อเลย เฮ้ยห้องอะไรเนี่ยห้องอะไรอยู่ลูกกงเก่งแล้วนะฮะ ห้องละเมืองอยู่ ห้องละเมืองอยู่ ห้องมาสิหายว่าใช่ปะนี่ อีอีอะไรแบบนี้บ่ เฮ้ย บ่ เฮ้ยบ่อาทิตย์หยอกว่ามัน เฮ้ยบ่ เฮ้ยบ่เอาละ เฮ้ย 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 ใช่ ใช่แล้ว อุ้ย ยิ้มตอนเช้านี่คือยิ้มหวานเด้ตอนเช้านี่บ่ บ่ โอ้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  คือยิ้มหวานแท้ตอนเช้า เออ โอ้เว้าหยังดอก อีหล่าเว้าหยัง อีหล่าเว้าหยัง วะ เอาล่ะ อืม ฮะ นอนบ่จ้ะนอนอีกบ่ นอนอีกบ่หรือสิไปอาบน้ำ ให้เจ้าเลือกเจ้าสิเลือกอันใดบ่ ระหว่างอาบน้ำกับนอน สิเอาอันใดบ่อิงผ้าเอ้ย เฮ้ย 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 ไหน ไหน ฮะ เฮ้ย เอาหาหน้าผ้าบ่ หาหน้าผ้าบ่ ขี้อูมหน้าผ้าบ่ อีหลามากบ่ นี่เอาขี้อู ยิ้มแป้นเลย ได้แล้ว อืม เออตัวเห็นยังนะเห็นยังคือเด้งเงียบแต่นะ เฮ้ย มา เออ บิดคิงเพิ่น พี่กับปินผูกพี่น้อย เอา เอาทั้งตีนนี่ไปพุ่นเอาหัวมาทั้งแม่บางทีก็ พี่ก็เอาตีนมาทั้งแม่เอาหัวไปพุ่น ความเพิ่นปินเป็นเนาะ อืม คือนอนแล้วนี่อันนี้ เฮ้ย อิงพระ อิงพระ วาสนา วาสนาอิงพระ เบิ่งแม่สิแปลงหูให้ แปลงหูให้นี่ ว้า ว้า เฮ้ย มันวิคิงขึ้นหน้าเลยแท้ บ่ บ่ วิทคือขาวแน่ บ่ ใช่ เฮ้ย เฮ้ย แม่ว่าว่าบัดวิคิงขึ้นหน้าเลยแท้ว่าสิหายว่าจ้ะ โอ้โอ้โอ้งาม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 คนงาม บ่อีหล่าลูกแม่งามบ่ เออ อยากได้บ่สะแหละ อย่าให้แม่อุ้มแย่ บ่อีหล่าอยากให้แม่อุ้มบ่ อืมเบะกะ เบิ่งมันถิ่นลายน้ำลายนะ อื้อแต่เสียงหัวเพิ่น เบิ่งแม่สิเช็ดน้ำลายให้นี่ ตุ้มผาลูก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  ตุ้มผาลูกตุ้มผาลูก มะนาววะมะนาววะ ตุ้มไม่ผ่านอ่ะ เอาออกบ่นะบ่ บ่ เอ้ย จำบ่นอนนั่นบ่อยู่น้ำโตผ่านี่โอ้โหโห อีหล่าเฮ็ดหยังอะอีหล่าเอาออกบ่ บ่ บ่ลูก เอ๊ะคือเก่งแท้ บ่ คือเก่งแท้ เฮ้ย ตัวคือเก่งแท้ บ่ โหโหโห เอ้ย คนเสียงนี่ บ่ ยันผ่าออก เฮ้ย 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 เฮ้ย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  จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ว้า พี่ตากันพี่ตากันเลยพี่ตากัน ว้า จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋อิงฟ้า อ่ะ อ้าวเอาสิให้บ่วันนี้ โอ้เจ้าบ่มักต้มผ่านะอ่ะแม่เอาออกให้ อ่ะ อ่ะโอเคป่ะ โอเคป่ะ โอเคป่ะวันนี้ อ่ะ บ่มักตุ้มผ้าบ่ บ่ อีหลังฮ้อนบ่ เอ้ย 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 เอาสิเอา เอา บ่มักตุ้มก็เอา อืม อืม อืมจึงดึงจึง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 พี่มาทางพี่ทำอยากค่ำนะ หาแม่ฮื้ออันนี้ให้เลย ฮื้อมันนอนตัวมันนุ่มให้เลยมะ นะข้ามาพี่ไว้ เอา มาได้ไหม มาพี่ มาทางพี่ ไปสิไปทางมันแคบ มาพี่ลูก นิ้วเสยบาท นิ้วเสยบาท มาลูก เห็นยังนะ เฮ้ย หืม หืม อ้าวสิคำบาท มาพี่ไปทางแม่พี่ ข้ามมาทางแม่พี่ มาลูก ไป มาไหมมาทางแม่พี่ไหม มาทางแม่พี่ เห็นไรบ่เห็นไรบ่ตอนเช้า ท้องแปรเลยเอาละ โอ้เก่งเก่งอ่ะแม่ช่วยอ่ะ แม่ช่วย อึ๊บอืม ใช้ ใช้จ้าเอ๋ จ้าเอ๋พี่ลูกพี่ พี่ เบิ่งหาเห็ดนะให้ยักให้ยักจำให้แม่บ่ให้เห็ดได้ อี จำให้แม่บ่ให้เห็ดได้ คนเก่งคนเก่งกับคนเก่งของแม่คนเก่งกับคนเก่งของแม่อันนี้ มาลูก หืม หืม ไถ ไถ ฮะ ไถลูก อืม แม่ดึงที่นอนให้ตึงๆเนาะ อ่ะ อ่ะ อย่าละบ่ อย่าละบ่เฮ้ย อย่าละบ่เฮ้ย หืม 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 อย่าละบ่ เมื่อยแล้วจ้ะ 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 โอ้ ไว้ ไว้ไว้เก่งแน่เก่งแน่ว่ะ เอ้ย เอ้ย อีหลาสิขอมบ่ อีหลาสิขำบ่ บ่ บ่ ติดแขนนี่บ่ ติดแขนนี่บ่ บ่ หืม บ่ เอ๊ะ ไหน ได้แล้ว อืม อืม เอ๊ะ เดี๋ยวจักหน่อย หน่อยอีหล่าก็เฮ็ดได้อยู่ ไหน อย่าไปดึงเชือกเจ้าของแม่มันบ่ไล่นะคะ อ่ะ อ่ะดึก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 อ่ะดึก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  อันนี้อันนี้เฮ็ดไรแล้วอ่ะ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  อ่ะ ใช้ใช้ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ว้าย พอละไม่ต้องครับ ไม่ต้องครับพอละ พอ พอละ อุ้ย อุ้ย พอละ แม่บ่ให้ข้ามนะ ข้ามได้ก็ให้คือเก่า บ่ต้องข้าม นอนอยู่ เก่งให้แม่อยากอุ้มได้นี่วะเก่งให้แม่อุ้มได้นี่ เห็นบ่ แม่ฮู้ แม่ฮู้ เจ้าแกล้ง เห็นบ่ ถ่ายให้แม่อุ้ม แบบนี้บ่ บ่ แม่นบ่ แม่นหรือบ่แม่น แม่นหรือบ่แม่นแม่นหรือบ่แม่น ฮะ ฮะ อืมอืม บ่ ถ่ายยังให้มืออุ้ม บ่ บ่ เอ้ย มาหน่อย มาหน่อยลูกแม่ มาหน่อยลูกแม่จึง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 อีหลาลูกแม่อีหลาลูกพ่อนี่บ่ลูก อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไหน ว้า อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคอุ้มมาไปมาเดี๋ยวแม่อุ้มมาไปไปอาบน้ำปะ อาบน้ำปะลูกปะ อ่าถ้าให้แม่อุ้มได้เอ๊ะเอ๊ะนี่แม่นบ่แม่นบ่ แม่นดูแม่น แม่นชะแม่นยิ้มไหมเฮ้ ถ่ายให้แม่อุ้มมา โอเคโอเคจ้ะ แม่ก็สิจบคลิปเพียงสมีก่อน เนาะ พาอีหลาไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำเนาะ เนาะ เช้าแล้วเนาะสวยเติบไปเนาะอาบน้ำเนาะ เนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ขอบุญขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ป้าลุงทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปน้องวาสนา ตั้งแต่ต้นจนจบโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ อ่ะขอบคุณกัน ขอบคุณนะนะขอบคุณนะทุจ้า ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี เฮ็ดอะไรสบายดี สบายดี เฮ็ดอะไรลูก ทุจ้านะ ทุจ้านะเห็นอะไร โอเคไปแล้วพี่น้อง